สวัสดีครับ พบกับผม Big epoclub ครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการถอดการประกอบ ต่างๆของรถยนต์มาให้เพื่อนๆชมอยู่เป็นประจำนะครับแม้กระทั่งการเดินสายไฟการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์มาให้เพื่อนๆชมอยู่เป็นประจำพามาดูการรื้อเบาะหลังของ Honda Civic FK นะครับ Honda Civic FK เปลี่ยนเบาะหลังจากเบาะเดิมที่ ได้มาติดรถมาก็จะใส่เบาะ Type R นะครับเบาะ Type R ก็เดี๋ยวดูภาพ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็จะพอดีตอนรื้อเนี่ยตอนรื้อยังไม่ ได้ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นไม่พร้อมครับ ตอนรื้อยังไม่ ได้ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นไม่พร้อมครับ ก็ตอนนี้ก็จะอธิบายว่า เบาะหลังของ Honda Civic FK เนี่ยก็ถอดคล้ายๆกับ Honda Civic ตัวอื่นครับ มาดูตรงนี้ครับ ก่อนอื่นก็คือ ยกเบาะที่นั่งเนี่ยออกก่อนก็คือโดยการ กดเบาะนิดนึงนะครับ กดเบาะนิดนึงแล้วก็บีบตรงนี้แล้วก็ดึงก็คล้ายๆกับ Civic นางฟ้าหรือ Civic FD Civic ตัวอื่นๆ ก็ปลดตรงนี้เหมือนกันสองข้างนะครับสองข้างตรงนี้ครับ กดเบาะลงนิดนึง แล้วก็ดึงออกอย่างนี้ครับ แล้วก็ยกเบาะออก แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมี อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยจะตรงนี้ก็จะมีน็อตเบอร์10ตัวหนึ่งขันน็อตเบอร์10ตัวหนึ่งตรงนี้ออกแล้วก็ยกเบาะที่นั่งออกได้ครับ ส่วนเบาะพิงนะครับ เบาะพิงหลังครับ ก็จะคล้ายๆกับHonda Civic ตาโตคูเป้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะต้องพับลงมา พับลงมาแล้วก็มาขันน็อตตรงนี้ออก2ตัวครับ ครับ น็อตตรงนี้2ตัวที่มันยึดกับเบาะอยู่ เบาะก็นอนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ออก แล้วก็ ฝั่งคนขับก็ขันน็อตตรงนี้ออก แล้วมันก็จะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ยกเบาะ ด้านเล็กเนี่ยออกก่อนครับ ยกเบาะด้านเล็กนี้ออกก่อน แล้วก็มันจะมีน็อตยึดตรงนี้อีกครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ ขันน็อตตรงนี้ออกก็ยกเบาะด้านที่ใหญ่เนี่ยออกได้ครับ ครับ ก็ คล้ายๆกับ Civic คูเป้ Civic ตาโตครับ ถอดเบาะคล้ายๆกันครับ ก็เดี๋ยวตอนประกอบเราค่อยมาดูตอนประกอบอีกทีก็ได้ครับ ตอนถอดถ่ายไม่ทันครับผม ครับ นี่พิงหลังด้านหลังนะครับ พิงหลังด้านหลัง Type R เป็นผ้า เบาะเดิมเป็นหนังครับ หัวหมอนไม่เหมือนกัน หัวหมอนของเดิมยกขึ้นได้ หัวหมอน Type R ยกขึ้นไม่ได้ครับ เบาะเดิมมี belt คนที่3ตรงกลางด้วยนะครับ แต่ว่า Type R ไม่มี ครับเบาะเดิมมีพักแขนตรงกลางด้วย Type R ไม่มีครับผม ครับก็ต่างกันประมาณนี้ครับ Type R ได้ความเป็น Type R อันนี้พักแขนแล้วก็มีวางแก้วด้วยครับ ของเดิมนะของ Type R ไม่มีครับครับก็เนี่ยเบาะหลังครับตัวสั้นตัวเล็กนะครับ เบาะเดิมเป็นเบาะหนังเบาะ Type R ก็เป็นเบาะผ้าครับ หัวหมอนต่างกันนิดนึง หัวหมอน Type R ยกขึ้นไม่ได้หัวหมอน เบาะเดิมยกขึ้นได้ครับ ด้ายแดงเหมือนกัน ผ้ากับหนังต่างกันครับ นี่เบาะที่นั่งนะครับ ครับตอนใส่เบาะหลังนะครับก็ใส่เบาะพิงก่อนนะครับ ใส่โดยการเอาตัวใหญ่เนี่ยใส่ก่อนสวมเดือยตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ สวมเดือย ครับสวมเดือยตรงนี้ก่อนแล้วก็ มาสวมด้านนี้ครับสวมด้านนี้เข้าโดย แล้วก็ขันน็อต เบอร์12นี้คร่าวๆไว้ก่อนก็ได้ครับ ครับ ครับเบาะมันก็จะสามารถยกขึ้นพับลงได้ครับ ครับ ก็ต่อจากนั้นก็มาขันน็อตตัวนี้ต่อ ขันน็อตตัวนี้ เดี๋ยวอุปกรณ์หายอยู่นี่ครับ ครับน็อตตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ก็ขันน็อตตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่เบาะฝั่งด้านที่เล็กนะครับ ครับก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นพอตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องแน่นสุดๆเพราะว่าเดี๋ยวมีพลาสติกตรงนี้มันจะแตกครับ ครับแล้วก็ น็อตสองตัวนี้ก็ขันให้แน่นครับ ครับขันให้แน่นก็สามารถ เสร็จ แล้วก็ติด ฮุกตรงนี้นะครับ1จุด2จุด3จุดครับติดกดลงไปในรูของมันแล้วก็นี่ก็เสร็จแล้วด้านเบาะกว้างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับแล้วก็เอา เบาะด้านแคบนี้นะครับตัวเล็กเอามาสวมครับมันก็จะมีเหล็กอยู่สองด้านแบบนี้นะครับก็ เอามาสวมใส่แล้วก็ขันน็อต4ตัวครับ ตรงนี้ครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ครับก็ใส่เบาะพิงหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้านิดนึง ปี๊บ เบลสีแดง ว้าวย้อนแสง ครับประมาณนี้ครับ ก็ ส่วน เบาะพิงหลังสุดท้ายก็ปิดตรงนี้นะครับ ปิดชิ้นนี้ลงไปครับมีพุก2ตัวแล้วก็ ยึดน็อตเกลียวปล่อยตรงนี้ ข้างละตัวก็จบครับ สำหรับพิงหลังนะ แผงข้างหลัง ครับก็เดี๋ยวเอา เบาะหลังมาเบาะหลังตัวนั่งนะครับ มาใส่ ก็จะใส่เหมือน Honda Civic ตัวอื่นๆทั่วไปครับ ครับ ส่วนเบาะนั่งหลังนะครับก็ นะครับ ก็ยึด ตรงพุกตรงนี้นะครับ ก็กดลงไปกึ๊ก ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ อาจจะภาพอาจจะใกล้ไป พื้นที่มันแคบครับ ก็กดกึ๊กสุดท้ายนะครับ ก็ ยึดน็อตเบอร์10ตรงนี้ ครับ ยึดน็อตเบอร์10ตรงนี้จุดเดียวเหมือนเบาะ Civic ตาโตคูเป้ทั่วๆไปครับ หรือว่า FD นางฟ้าก็เหมือนกันครับ ครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนเบาะหลังของ Honda Civic FK นะครับ เปลี่ยนจากเบาะเดิมเป็นเบาะ Type R นะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ แต่ผมก็พยายามจะอธิบายให้รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างจุดไหนบ้างนะครับ ก็ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็ถามผมมาได้นะครับ ผมก็จะใส่ข้อมูลไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะมีทั้ง LINE ทั้ง Facebook หรือจะ inbox เข้ามาถามในช่อง YouTube ก็ถามมาได้ครับ ผมก็จะ ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับครับผมครับท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีวิธีการถอดการประกอบการติดตั้ง การเดินสายไฟต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ มาฝากเพื่อนๆได้ชมกัน ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ